วันนี้มีอยู่เรื่องหนึ่งผมฟังแล้วก็ตกใจให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ครับ
มีเรื่องโทรศัพท์เรื่องหมายเลขโทรศัพท์มรณะ
อืม
ที่เขาบอกมันจะมีอยู่3หมายเลข
ครับ
ถ้าโทรติดเข้าเครื่องใครแล้วก็ให้สังเกตดูให้ดีจะ3หมายเลขนี้จะมีดอกจันนำหน้า แล้วตัวเลขจะเป็นสีแดง
อืม
โอ้สงสัยหมายเลขโทรศัพท์เป็นสีแดงได้ด้วยเหรอ ถ้ามี3หมายเลขนี้ขึ้นมาปุ๊บหมายเลขใดหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะต้องกดทิ้ง
ไม่รับ
ไม่รับ รับแล้วมีสิทธิ์ตาย เพราะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่าในบางจังหวัดที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ หลายจังหวัดเลยเขาลือกันว่ารับแล้วตายไปแล้วคนหนึ่งบ้าง2คนบ้าง3คนบ้าง นะฮะ ก็ปรากฏว่า พอมีโทรศัพท์ขึ้นมา เป็นเบอร์นี้คนที่ภาคเหนือลำปางเชียงใหม่เชียงรายก็จะไม่รับ
อืม
บางคนกลัวถึงขนาดที่ว่าปิดมือถือไปเลย
อืม
บางคนหักซิมทิ้งไปเลยก็มีจะได้ไม่ต้องมีใครโทรเข้ามา
กลัวกลัวจัด
กลัวจัด กลัวตาย
อืม
นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเขาก็ไปค้นหาข้อเท็จจริงกันว่าจริงๆแล้วมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่มีคนตายจริงหรือเปล่าก็ลองไปที่ ลำปางดู นายกอบต.หัวเมืองนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ตำบลหัวเมืองคุณชำนาญเรียบโลกก็บอกว่ามันมีข่าวลือแบบนี้จริงๆแต่เสร็จแล้วก็ไปพิสูจน์กันก็ปรากฏว่าไม่มีคนตายนะครับ3หมายเลขนี้นะครับก็มี083 336 6867อีกเบอร์หนึ่งนะครับ083 336เหมือนกัน8567อีกหมายเลขหนึ่งนะครับ083 333 6768นี่นะฮะก็ปรากฏว่ากลัวแล้วก็โกลาหลกันไปแล้วเขาก็พยายามศึกษาต้นตอว่ามันมาจากไหนนะครับก็ปรากฏว่าทางคุณวิมลนาถชีวสกุลยงประชาสัมพันธ์ภาคเหนือของบริษัท
อืม
Advanced Info Service หรือว่า AIS นี่นะครับเขาตรวจสอบมาบอกว่าต้นตอเนี่ยนะฮะ มาจากการเสียชีวิตตอนรับโทรศัพท์ของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเกียง เป็นคนแก่อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย มีคนไม่หวังดีโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็โกหกคุณเกียงว่าลูกชายคุณเกียงตอนเนี้ยลูกชายเนี่ยตายแล้วนะ
อืม
ปรากฏว่าคุณเกียงเนี่ย ช็อก
อืม
แล้วก็เสียชีวิต คาโทรศัพท์
อืม
หลังจากนั้นก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาโดยตลอดว่าเนี่ยพอไปรับเบอร์นี้จนทำให้เสียชีวิตไป
อืม
นี่นะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าเบอร์ไหนในสามเบอร์
มันมี3เบอร์ เขาบอกว่ามันมี3เบอร์ก็ไปตรวจสอบดูนะครับทั้ง3เบอร์นี้นะครับเบอร์แรกที่ผมบอกไป 0833366867 เป็นซิมการ์ดที่ถูกใช้ในภาคตะวันออกตอนบนเปิดใช้บริการเมื่อ 10 เมษายนปี 51 เติมเงินครั้ง ล่าสุดเนี่ย30 บาทเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมปีที่ผ่านมา อีกเบอร์หนึ่งเนี่ยฮะถูกใช้ในพื้นที่ภาคตะวันออกตอนบนเช่นเดียวกันเปิดใช้บริการ 28 มิถุนายนปี 49 ล่าสุดเติมเงินไป 50 บาทเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมปี 52 นะฮะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งถูกใช้ที่ภาคตะวันออกตอนล่างเปิดใช้เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนปี 52 เครื่องนี้เนี่ยตั้งแต่วันเปิดใช้บริการจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเติมเงินเข้าระบบ นี่อันนี้เขาตรวจสอบมาแล้ว
มันก็คงจะเป็นเรื่องอิทธิฤทธิ์ของข่าวลือแหละฮะใช่ไหมฮะที่คนเราก็พูดกันไปปากต่อปากปากต่อปาก
อืม อืม
ก็อาจจะมีเบอร์หนึ่งเบอร์ใดที่คุณยายคนนั้นรับ นะฮะแล้วก็พอถ่ายทอดจากปากต่อปากไปเบอร์ที่คุณยายรับเนี่ยมันก็อาจจะ
เออ
เพี้ยนไป
อืม
ก็เลยมีเบอร์ที่สองมาเบอร์ที่สามมาซึ่งมันก็ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ทีนี้มันก็ลือกันไปจากที่คุณยายช็อกตายก็ไปถึงขนาดที่อะไรนะฮะเลือดออกหูบ้าง <laughs> อะไรบ้าง
เออใช่ใช่ใช่
ตายอย่างทรมานบ้างนะฮะ
เออ
อันนี้ ก็เวลา ก็คุณกำภูก็คงจะเคยเล่นสมัยเด็กๆที่ครูเคยให้เห็นพิษสงของข่าวลือใช่ไหมจากนะให้นักเรียนโต๊ะแถวหน้า อ่านข้อความสักข้อความหนึ่งแล้วก็ซุบซิบผ่านทางหูของเพื่อนซุบซิบซุบซิบต่อต่อ
เออ
ไปจนถึงเพื่อนที่นั่งอยู่หลังโต๊ะ
คนสุดท้าย
แล้วให้ลุกขึ้นพูดว่าได้ยินอะไรมันจะแตกต่างจากข้อความแรกอย่างมาก
อืม
นี่ก็คงจะคล้ายๆกันแบบนั้น
อืมอืมอืม
แต่นี่ไปหลายอำเภอเลย
หลายอำเภอแล้วบางคนเขา มีข้อเสนอโทรศัพท์เข้าไปที่ศูนย์บอกคุณปิดไปเลยได้ไหมไอ้สามเบอร์เนี่ยปิดไปเลย
เออ
เขาก็บอกไม่ได้เพราะว่าสามเบอร์นี้มีเจ้าของคุณไปละเมิดสิทธิ์เขาไม่ได้
อืม
แปลกไหม
สรุปว่าไม่มี ความ
ไม่มีคนตายอ่ะ
น่ากลัว
ก็โทรไปสิ <laughs> ก็มีอยู่ในสคริปต์ก็มีสามเบอร์
เดี๋ยวบอกให้น้องๆช่างช่วยกันโทรหน่อย
ก็กระพูก็โทรไป กระพูจะกลัวอะไรเนี่ย
ก็ยังไม่ว่าง
ถ้าไม่โทรเอาอย่างนี้สามเบอร์คนละเบอร์ไปเลยปะ
แล้ว
ทีละเริ่มโทรก่อนเลย
อ้าว
โทรให้เห็นเลย
ไม่ต้องโทรหรอก
โทรให้เห็นเลยตรงนี้เลยพิสูจน์เราต้องช่วยสังคม
ครับ
กดผมกดเลยนะ
กดเลย
เอาจริงนะ
กดเอาจริงเลย
0 8 3
ชักตาตั้งออกอากาศแหละ
3 3 6
จับภาพไว้นะฮะ
เฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวโทรไป
6 8 6 7
คุณกำภูก็เล่าเรื่องอื่นไปก่อน
ครับ
จะมายื่นให้ผมทำไมเล่า
ไม่กล้ารับอีก
กดรับหน่อย
ไม่เอาเดี๋ยวเลือดออกหู
ผมโทรดูนะ
ไม่ว่าง ไม่ว่างไม่สามารถติดต่อได้ได้ยินแล้ว
ไม่สามารถติดต่อได้
ใจเต้นตึกตักตึกตัก
ว่าง
มีเลือดไหลเปล่าวะ